อ่ะพี่ชมครับอยากให้พูดถึงงานเปิดตัวครั้งนี้ว่าเป็นยังไงบ้างมองกลางครับ
ค่ะวันนี้ก็
เปิดไมค์ให้หน่อยพี่
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจะได้อัปเดตโทรศัพท์ใหม่อีกแล้วนะคะจะได้ใช้โทรศัพท์ใหม่อีกแล้วค่ะ ก็เอ่อ Samsung Galaxy Z Flip แล้วก็
เปิดไมค์อะไรใครไม่เป็นเลย
Fold หกค่ะก็ฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบเลยค่ะ
เออ อ่าอย่างอย่าง
ได้ยัง
เออขึ้นไหมอ่ะ
คือแบบ
ฟีเจอร์นั้นมันง่ายไหมขึ้นไหมพี่ชม
สามารถ อันนี้เหรอ ได้ยังได้แล้วได้แล้ว ได้ยัง
อย่างของชมนะคือแบบปัญหาที่ประสบประจำก็คือว่าบางทีต้องอีเมลตอบครูที่โรงเรียนเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีแบบเหมือนเราจะตอบสั้นๆอ่ะแต่ว่าเราแบบ อ๋อคิดไม่ออกแบบจะจะต้องยังไงให้มันแบบว่าดูดีประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าทางการประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีตรงนี้มาช่วยก็จะแบบให้แบบว่าตัวเอ Composer เนี่ยแบบว่ามาช่วย generate ให้ก็น่าจะประหยัดเวลาคุณแม่ได้
อ่า จริงๆด้วยความที่เราอยู่กับครอบครัวซัมซุงมานานเราได้ใช้ feature ต่างๆที่เขาอัปเดตมาหมดไหม
ค่ะ ถูกต้องก็อย่างที่บอกค่ะก็จะตื่นเต้นทุกๆปีว่าจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมาอะไรเงี้ยค่ะอย่างชมว่าปีนี้ที่แบบเด่นมากๆก็คงจะเป็นเรื่องของ
อ่าอ่า
เอ ไอ อะที่แบบว่ามาแบบ
อ่า
ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ดู
อ่า
present บนเวทีก็คือแบบ คือเก่งมากอ่ะเออ
จริงๆพี่ชมยังอยากให้มันเขาเพิ่มอะไรมาถ้ามันจะต้องมีอีกหรือว่าในใจเราอ่ะ
ต้องมีอะไรอีกอย่างเงี้ยแม่ที่มันจะตอบโจทย์ฉันอีกอย่างงี้
ตอบโจทย์ขึ้นอีกเหรอ
อ่า
ยังนึกไม่ออกแต่ตอนนี้ happy กับไอ้ไอ้ Compose มาก
เอาโพสมา
อ่าอ่า
ช่วยตอบอีเมลให้ได้
แทบแทบไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
ใช่ ใช่ก็เหมือนให้โจทย์ไปนิดนึงว่าเออแบบ เราจะปฏิเสธหรือเราจะตอบรับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเข้าไปว่าเราอยากได้ mood แบบประมาณไหนอยากได้แบบเป็นทางการหรืออยากได้แบบ casual หรือว่าแบบยังไง
มันก็จะประหยัดเวลาลงมากขึ้น แต่มันก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆหลายหลายอย่างที่เพิ่มเข้า
อืม
ใช
มาในในรุ่น่นี้
ใช่ค่ะก็อย่างแบบคนวาดรูปไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ให้ เอ ไอ จัดการให้อะไรเงี้ย
อืมอืม
กล้องกล้อง
ใช่ก็ก็คือ
เหมาะกับบล็อกเกอร์เลยอะ
ก็คือแบบชัดขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะชัดมากค่ะ
แม่มองกลางแม่
อ่าพี่ชมเป็นมากี่ปีแล้วครับผม
ตั้งแต่ Galaxy สามมาค่ะ
โอ้โห
แม่ยาวนานมาก เอส สาม
โอ้เลขสามถึงเลขหก
ให้ยืนยาว เอสสามใช่แล้วก็หลังปีนี้ก็คือ
อ่า
S ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
แสดงว่าทุกรุ่นก็ต้องผ่านมือแม่
ใช่ ตั้งแต่ เอส สามผ่านมือแม่มาหมด
อ๋อ
ใช่
โอเคฝากนะฝากเทคโนโลยีของซัมซุงอ่ะ
เออเขาอวยพรกันให้ทุกคนมามาอยู่ครอบครัวเดียวกับเรา
ใช่ค่ะก็ใครที่ยังแบบไม่เปิดใจสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้ มาได้แล้วค่ะ
เงิน
มาได้แล้ว
ระเบิดบัญชีก็ไม่มีเงิน
อ่ะแม่ขอถาม
อ่ะ
moment ที่ไปฉลองวัน วันเกิด โอ้โห
ค่ะวันเกิดปีนี้แบบไม่สิ้นสุดเลยอ่ะเพราะว่า เพราะว่าวันเกิดจริงๆไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะอ่าไปทำงานแล้วก็ ขัดข้องเรื่อง การหาตัวกลับนิดหน่อยก็เลยเหมือนกับต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยก็เลยกลับพอกลับมาก็จะเหมือนจะมีสอบซ่อมเยอะมากอะไรเงี้ย
ตอนที่ไปฉลองตอนตอน
ถาม moment
เออ moment
ฉลองที่ มีแบบน้ำมีน้ำตานิดนึงค่ะวันเกิด
ก็มีแหละเพราะว่าแบบ
ชมชมมองกลางหน่อยลูก
เหมือนเราก็จะแบบว่าเหมือนเหมือนมันคาอยู่ในใจว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันแบบเหมือนมันเจ็บใจที่แบบว่าจริงๆวันนั้นก็ไม่ได้มีงานแต่มันเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคที่ทำให้มันกลับมาไม่ได้
อ่า
อ่า
เออมันก็แบบมันเจ็บใจอ่ะมันแบบว่า
จริงๆลูกๆเข้าใจไหมครับกับการวิดีโอคอลผ่าน Happy Birthday คุณแม่
ก็เขาก็เข้าใจแหละฉันว่าเขาก็เข้าใจ
แต่
แต่จะหมด
แต่ดูเหมือนคนที่อาจจะ
หนักเออจุ่มน่าจะแบบว่ารู้สึกเออหนัก
ก็คือเราไงเราก็รู้เออเราก็แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะเพราะว่าก็อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็อยู่กับคนทีมงานอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าแบบเออมันมันก็แค่เสียดายหน่อย
เออ ความรู้สึกคืออยากตอนนั้นคืออยากอยู่กับเขา
อ่า
ใช
กับลู่กกับครอบครัว
อยากอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ลูกๆทุกคนก็ทำหน้าที่อวยพรได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่องหรือมีสคริปต์
ไม่ค่ะตกบกพร่องแล้วก็กลับมาบ้านก็คือแบบเป่ากันแบบไม่สิ้นสุดอ่ะเป่าแล้วเป่าอีกเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เออค่ะ
คุณสามีก็เลยจัดให้อีกหนึ่งครั้ง
ก็จริงๆไม่จริงๆไม่ได้อะไรอย่างที่นัดกินข้งกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็กับเพื่อนๆซึ่งก็เลยวันเกิดไปแบบเป็นสิบวัน
เออ
คือพี่พี่น็อตตั้งใจที่จะจัดให้
ไม่เราจัดเองเราเรียกเพื่อนเอง
อ๋อ
เราตามเพื่อน
อันนี้คือ
เอานัดเพื่อนเองเหรอ
เราตามเพื่อนเราเอง
moment
เออ
moment อยากเจอเพื่อน
ใช่ใช่เพราะว่าก็เอ่ออย่างกับทีมงานที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็เลี้ยงไปรอบนึงแล้วกับเพื่อนก็อีกรอบนึง
อืมแล้วคุณสามีให้ของขวัญอะไรบ้างครับผม
แต่เขาก็ชม ไม่บอก
อ่า
แสดงแสดงว่าแสดงว่ามันก็ยังว้าวทุกๆปีในวันเกิดของเรากับของขวัญพี่น็อต
มันว้าวไหมแม่มันว้าวไหม
โอเค
จริงๆเขาเคยคิดว่ามันยากไหมว่าจะหาอะไรให้ชมเพราะเหมือนชมก็จะมีทุกอย่างแล้ว
ได้หมดแล้ว
อ๋อไม่ยากถ้าคิดไม่ออกก็เซ็นเช็คได้เลย
แล้วปีนี้ปีนี้คิดออกไหมคะ
ปีนี้คิดว่า
ปีนี้เอาจริงๆก็คิดไม่ออกไง
อ่าอ่ะ
แสดงว่าเซ็นแล้วเซ็นแล้วอ่า
มาเป็นทะเล
จริงๆจริงๆจริงๆตอนเซ็นมันจะต้องมีกี่จุดมันต้องมีศูนย์กี่ตัว
happy หรือว่าหรือว่าให้เราเติมเอง
อ๋อไม่ได้ถึงกับเติมเองหรอกค่ะ
แต่ happy ใช่ไหมคะ
ค่ะ happy แต่ rate เนี้ยจะใช้ปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว
อ่า
เอาปีหน้าขึ้นค่าตัว
มีขึ้น ค่าตัวขึ้นค่าตัว
ปีหน้าขึ้นค่าตัว
ศูนย์เยอะไหม
อันนี้อันนี้ของพี่น็อตป่ะคะ
ศูนย์มีเยอะไหมแม่
ใช่ก็ปีนี้ก็คือสุดท้ายแล้วนะ rate เนี้ย
อ๋ออันนี้คือแจ้งให้เขาทราบตรงนี้เลย
ใช่
เออ
เออ
เลิศเกิน
แล้วอย่างลูกๆอวยพรยังไงบ้างพอเจอแม่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ happy birthday อะไรอย่างเงี้ยสุขภาพแข็งแรงรักแม่ครับอะไรอย่างเงี้ยเป็น pattern เป็น pattern
ทุกวันเขามีแบบเรียนรู้แบบว่าวิธีการ
ก็ก็ฉันว่าเขาก็ค่อยๆซึมซับแหละ
อืม
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เราพูดได้ไหมอ่ะเราพูดได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเค เออ
ค่ะ
อ่ะ
โอเค
งั้นงั้นฝากกันไว้ไว้คุยพรุ่งนี้อีกทีนะเรื่องน้องว่าว่ากัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาเจอกันอีก โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่โยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักจัง พรุ่งนี้มาเจอเกลใหม่
วิ่งให้ทันนะพรุ่งนี้วิ่งให้ทัน
พรุ่งนี้ไปเจอ พรุ่งนี้เจอกัน
สรุปพรุ่งนี้สรุปพรุ่งนี้เกลหลับ
อ่ะพี่เกล
ไม่ได้นะ
พรุ่งนี้เกลหลับ
ให้นอนให้เป็นเวลาเลย
ลูกค้านี่แล้วนะ
เออเอาพรุ่งนี้ลูกค้าแล้วเหรอเออ
ลูกค้าบีบแล้วลูกค้าบีบมาแล้ว
บีมมาแล้วเอามีคำถามด้วยเหรอ บีมคำถามแม่ด้วยได้ไหม
ขอดู step เกลด้วยชมพู่ชมพู่กล้องพี่นะกล้องนี้นะชมหนึ่งสองสาม
ทันค่ะ
อ่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ